สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆใน Channel YouTube ค่ะ ร้านเจริญประดับยนต์นะคะ เดี๋ยวเราพามารีวิวกันชนท้ายกันอีกสักรุ่นหนึ่งค่ะ สำหรับท้ายรุ่นนี้จะเป็นรุ่น R-03 นะคะ รุ่นใหม่อัปเกรดพร้อมไฟถอย LED ที่มาในตัวเลยนะคะ ไม่ต้องดัดแปลงใดๆค่ะ กันชนท้ายรุ่นนี้เป็นของแบรนด์ RHINO4x4 นะคะ ขายึดมาตรฐานหนา 6 มิลค่ะ แล้วก็ตัวชิ้นงานเหล็กหนาประมาณ 3-4 มิลค่ะ แล้วก็แถมฟรีห่วงโอเมก้าสีแดงให้ 1 คู่นะคะ ตัวกันชนเนี่ยบิวไฟในตัวเลยนะคะ เป็นไฟถอย LED ค่ะ ราคาเบาๆเพียง 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ไม่รวมในส่วนของตัวหัวบอลหน้าแป้น2ชั้นที่เห็นนะคะ ตัวนั้นสีแดงสามารถซื้อเพิ่มได้ในราคาเพียง 1,300 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวงานจะเป็นแบบโอกค่านะคะ คันนี้ใส่กับรถ NISSAN NAVARA นะคะ ค่ะยึดแชสซีตรงรุ่นเลยนะคะ แล้วก็ตัวงานทำสีดำด้านนะคะ เป็นงานเลเซอร์คัตทั้งชิ้นฉลุโลโก้ตัว R นะคะ แล้วก็กรณีลูกค้ามีเซ็นเซอร์ถอยหลังเราบิวให้ฟรีนะคะ แต่ว่าตัวเซ็นเซอร์ต้องใช้งานได้อยู่แล้วนะคะ ไม่รับซ่อมนะคะ กรณีติดตั้งใหม่ก็คือจะ บวกเพิ่มนะคะ 2 จุดจะอยู่ที่ 1,800 บาท 4 จุดอยู่ที่ 2,000 บาทสำหรับรถกระบะนั่นเองนะคะ ระยะออกมาจาก body ด้านท้ายก็คือกำลังดีเลยนะคะ ประมาณนี้น้ำหนักโดยรวมตัวนี้ประมาณ 36-38 กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะหนักหรือว่าหน่วงท้ายจนเกินไปค่ะ สำหรับตัวขายึดนะคะ มาตรฐานจะอยู่ที่ 6 มิลค่ะ มีคานรับตรงกลางนะคะ ตัวไฟ2ป้ายเราต่อเข้ากับไฟหรี่ให้นะคะ พัน cable tie ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไฟถอยจ้ำกับของเดิมได้เลยนะคะ ในเซ็ตแถมฟรีห่วงแดงให้นะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟถอยนะคะ ตัวนี้ก็คืออยู่ในเซ็ตอยู่แล้วนะคะ จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น R-03 ธรรมดา เป็นรุ่นแรกที่ผลิตออกมา ตัวนั้นจะอยู่ที่ 5,500 แต่ว่าจะไม่มีไฟถอยนะคะ รุ่นใหม่อัปเกรดไฟถอยก็คือบวกเพิ่มอีกแค่ 1,000 บาท คือ 6,500 บาท ก็จะได้เป็นทรงนี้เลยนะคะ หลักๆกันชนแต่ละรุ่นจะแตกต่างกันที่แชสซีขายึดแชสซีเท่านั้นนะคะ แล้วก็ระยะความโอ่งเนาะ ทางนี้ก็คือขึ้นอยู่กับพี่ๆว่าสนใจเป็นแบบรุ่นไหนนะคะ ก็ทักแชทเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวหัวบอลอันนี้เพิ่มเติมนะคะ จะอยู่ที่ 1,300 บาทเท่านั้นนะคะ เอาไว้ใช้งานลากได้ด้วยนะคะ สวยงามค่ะ ถ้าใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ นอกจากใส่กับ NISSAN NAVARA ก็จะมีเป็นงานตรงรุ่นกับรถรุ่นอื่นๆด้วย ราคาเท่ากันค่ะเพียง 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจเดี๋ยวทิ้ง contact ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะ คุณพี่สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ